ทำผิดอะไร ไปนะครับ วันนี้คือผมแม็กนะครับ วันนี้ผมมาสอนดริฟเกม เอ้ย สอนดริฟรถเกม FR Legends นะครับ ก็ ระดับแรกเลยนะครับ ทุกคนต้อง รู้แรงรถของคุณก่อนครับ นี่ ให้ลองครับ ดริฟครับ ดริฟไป นี่ ถ้ามันหลุดอย่างนี้ ให้ทุกคน ใช้วิธีการ ตอนเวลาดริฟครับ ถ้า โค้งมันแคบๆครับ แล้วมันจะหลุด อย่างเงี้ย ถ้ามันหลุดอย่างเงี้ย คือไม่ได้ใช่ไหม อันนั้นครับ นี่ครับ ถ้าหลุดอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ใช่ไหมครับ มันถ้าหลุดอย่างเงี้ย คือ ต้องใช้วิธีการ พอมันจะหลุดนะครับ ทุกคน ให้ทุกคนกดปล่อยเบรกแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ โทษครับ กดปล่อยคันเร่งครับ แล้วก็กดย้ำรัวๆ แล้วก็กดค้างครับ เนี่ย เดี๋ยวลองให้โค้งนี้ แต่อันนี้ผมหลุดโค้ง เอาใหม่ ใหม่ใหม่ นี่ ตรงนี้เลย นี่ฮะ ให้กด เบรกคันนี้ แล้วก็กดย้ำรัวๆนะ แต่เมื่อกี้ผมพลาดแล้ว ขอโทษครับ ขออภัยนะ นี่ฮะ เดี๋ยวลองโค้งนี้ก็ได้ จึ๊บ กดรัวๆรัวๆ ย้ำมันจะได้ฮะ แล้วก็พยายาม แล้วก็พยายามกด เลี้ยวให้ดีเยอะๆนะ ถ้ามันจะหลุดก็พยายามกด นะครับ ประคองรถเอาไว้นะ ไม่ให้มันหลุดออกจากโค้งครับ นี่ครับ แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่ได้ อันนี้ผมก็ฝึกอยู่ นี่ เดี๋ยวผมลองโค้งหน้าให้ดู ปึ๊บ เบรก กดคันเร่ง เอ้ย กดเบรกมือ ปึ๊บ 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 สังเกตที่ปุ่มคันเร่งผมนะครับ เวลาดริฟ เมื่อกี้ก็หลุดนิดนึงนะ ท้ายผมชนมาละ สังเกตคันเร่งผมนะครับ เวลาดริฟ ถือว่าได้อยู่นะฮะ โอเค ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะ ก็ แต่ใครที่รู้แล้วก็ อะไรฮะ <laughs> นี่ได้อยู่ อันนี้ผมความเร็วตกไปนะ คือโค้งตัวนี้มันยากนะครับ แนะนำให้ฝึกด่านแรกก่อน มาด่านนี้เลยมันต้องแบบยากนะ มันขึ้นเขาอะ โค้งนี้ก็ค่อนข้างยากนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเซียนขนาดนั้น แต่ก็พอบอกวิธีดริฟได้นะครับ แต่ใครอยากให้ผมเล่นแบบ เล่นยาวๆแบบสวยๆแบบเป็นเหมือนไฮไลท์อะ เป็นเพลงอะ แล้วก็ใส่เพลงแล้วก็แบบดริฟแบบ ทั้งคลิปแบบให้ไม่หลุดเลยนะ ก็ผมขอคลิปนี้ 20 ใจนะ เอ้ย ไม่ใช่ 20 ใจเล่น TikTok เยอะเกินละ ขอ 20 ไลค์นะครับ ไม่เอา dislike นะครับ <laughs> แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะ แล้วก็กดแชร์ด้วยก็ดีนะฮะ กดกระดิ่งด้วยเพื่อถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ คลิปไฮไลท์ที่ผมจะลงนะฮะ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจครับ1ไลค์ให้กับ1กำลังใจกับผมนะครับ ครับผม ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูและกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ หรือใครไม่กดก็ ผมขอไลค์เถอะ <laughs> นะครับ ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้นะ กดไลค์ กด subscribe ก็ได้ กดกระดิ่งก็ได้ ยิ่งดีนะฮะ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นี่จะเป็นคลิปแรกนะครับ ก็ <laughs> ขอโทษ ขออภัยนะครับ ก็ชนไปละ อ่ะ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ไป